สวัสดีค่ะ วันนี้หน่อยมีเรื่องมาเตือนภัยทุกคน โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเหมือนเราเหมือนหน่อย วันนี้หน่อยเอาเงินไปฝากที่แบงก์แล้วโดนแบงก์ปลอมมา1ใบ งงมากว่าโดนแบงก์ปลอมได้ยังไง เพราะว่าที่ร้านหน่อยใช้เครื่องนับเงิน และแบงก์ใบนี้ก็ผ่านเครื่องนับเงินมาด้วย เพื่อนๆดูนะคะว่ามันเหมือนกันมากขนาดไหนตอนนี้ แบล็คไลท์มี สังเกตนะคะ มีแบล็คไลท์ทั้งสองใบ ลายน้ำมี เห็นไหมคะ สองใบมีเหมือนกัน สองใบมีเหมือนกัน เพื่อนๆว่าแบงค์ไหนเป็นแบงค์ปลอมคะ ดูข้างหลัง เหมือนกันทุกอย่าง มีลายน้ำมันปลอมได้แนบเนียนมากตอนนี้ แบ็คไลท์ใช้ไม่ได้ อันนี้คือปากกาทดสอบแบงค์ปลอมเหมือนกัน เมื่อก่อนใช้ได้นะคะ ตอนนี้ เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันไม่ขึ้น เมื่อก่อนถ้าแบงค์ไหนเป็นแบงค์ปลอมเนี่ย ขีดที่กระดาษปุ๊บ จะเป็นเส้นสีดำขึ้นมาทันที ตอนนี้ไม่มีค่ะ แนบเนียนมาก มาดูกันค่ะ อันนี้คือแบงค์ปลอมที่หน่อยเจอ อันนี้คือแบงค์จริง เพื่อนๆดูนะคะว่า มันมีทุกอย่างเหมือนกัน แล้วแบบนี้คนค้าคนขายแบบเราอะค่ะ แม่งทำยังไงได้อะตอนนี้ ใครช่วยเราได้บ้างคะ ปากกาแบ็คไลท์ก็เอาไม่อยู่แล้ว จุดสังเกตที่สังเกตได้ตอนนี้ที่มันยังปลอมไม่ได้ก็คือตรงนี้ค่ะ เส้นนี้ เพื่อนๆสังเกตเส้นนี้ดูนะคะ ดูของจริงกับของปลอมค่ะ ตัวนี้ถ้าเราส่องไฟแบบส่องขึ้นไปบนไฟนะคะ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมของจริงมันจะเห็นเลข 1,000 ชัดเลยนะคะ ต้องส่องกับไฟดู แต่ถ้าของปลอมเพื่อนๆดูนะคะ ไม่มีเลข 1,000 ค่ะ นี่แหละค่ะ จุดสังเกตจุดเดียวที่เราหาได้ตอนนี้ แล้วก็ตัวเลขตรงนี้อยากให้เพื่อนๆสังเกต แบงค์ปลอมค่ะ 84 ตัวลวด แม่ง 888 อีกแล้วค่ะ สังเกตดูดีๆนะคะ บ๊ายบาย